โยมเคยไหม รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนเข็มทิศในใจมันเสียไปแล้ว หาทางออกไม่เจอ อาตมาเคยเจอญาติโยมท่านหนึ่ง มาปรึกษาว่า หลวงพ่อ ชีวิตหนูมันมืดมน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลยค่ะ อาตมาเลยบอกว่า โยมเอ๋ย ความมืดมนมันไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มันมาจากข้างในใจของเราต่างหาก แล้วอาตมาก็สอนบทสวดให้เขา สวดว่า ยาทิสัง วปเต พีชัง ตาทิสัง หรเท พลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จะปาปกัง แปลว่า บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว โยมลองคิดดูสิ ทุกการกระทำของเรา มันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไป ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดี เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เราก็ย่อมได้ผลเป็นความสุข ความสำเร็จ แต่ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง เราก็จะได้แต่ความทุกข์ ดังนั้น ปัญญาขั้นเทพที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากของวิเศษที่ไหน แต่มันเริ่มต้นที่ใจของเรานี่เอง เริ่มจากการรู้จักตัวเอง รู้จักความจริงของโลก แล้วฝึกฝนตนเองให้เป็นคนดี จำไว้นะโยม อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จงเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง และอย่าลืมติดตามอาตมา เพื่อฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้โยมพบกับความสุขที่แท้จริง